โอ้ว่าสิซุปบักมี่เนี่ยมันหน่วยเนี่ยมันพอสุกแล้วเนี่ยอยากกินซุปบักมี่
เบิ้งพี่น้องอีแม่มันสิซุปบักมี่
พี่น้องเนี่ยพอสุกแล้ว
เราบักมี่เฮียนยายเรียบบักหลายเลยแฟนคลับมาเบิ้งเต็มต้นเลยเดี๋ยว
ซุปบักมี่กินพี่น้อง
โอ้โห ปาดเลยแม่
ดกมากเลย
โอ้โห
ระวังยางมันเด้อระวังยาง
โอ้ซุปบักมี่พี่น้อง นี่พักไว้ก่อน ปังปัง
มันยางมันออกก่อน
โอ้
อันนี้บักมี่ได้มาต้มแล้วเด้อพี่น้องนี่ สุกแล้ว
โหเป็นจะแซ่บแท้
สุกแล้วนะคะ พร้อมตำค่ะ
เออ มื้อนี้แม่เห็นเมนูหยัง
ซุปกะมี่ ภาษาไทยเพิ่นเรียกหยังซุปขนุนเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ซุปบักมี่
ซุปบักมี่
ซุปบักมี่กับทอดไข่บ่
แม่นค่ะ
ว่าสิทอดไข่
นี่ซุปบักมี่เปื่อยแล้วพี่น้อง ฮึบ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮึบ
โอ้
โอเค อันนี้คือต้มแล้วนะพี่น้อง
ต้มก้อนมันบ่
แมนค่ะ
ดีดีเลย ตอนนี้เป็นควันนะ มาลวกให้มัน
ไม่เรียกว่าเก่งเรื่องอาหารหรอกพี่น้องแต่ว่าของมักอยากกิน ว่าสิเฮ็ดให้ไทยกรุงเทพกิน ใส่กระเทียมจักหน่อยมันหอมใส่กัน
โอ้ โห
โอ้หอมพี่น้อง มาแนวไหนก็ใส่ลงไปเด้อบ่ได้ซีเรียสเรื่องอันนี้เด้อพี่น้องจ้ะ แต่เรียกมาใส่อันนี้น้ำจังหน่อย มันหอมมีแต่สมุนไพรบ้านเฮา
หอม
เอาขัวไปเนี่ย
นี่เฮาก็จะแกะบักมี่ไว้นะพี่น้อง ปาดเอาอันนี้มันออก
เขากินหมดเลยไหม
ใจมันออกเอาตะขอบมัน
อ๋อ
อันนี้มันออก
นี่แฟนขับมาเบิ่งวิธีการ ก็คือเอาใจมันออก
เมียนเอาตะขอบในมัน
นี่อันนี้ มือฉมังของเขาว่าเป็นมือฉมัง ของเขามือสมัครเล่น จะมาเรียบมือสมังคุณอ่ะ
หวานพี่น้องเอ้ยแซ่บ ต้มเปื่อยดีดีบักมี่อัน บักมี่ฝ่าย
อืม
ควรฉุยๆเลย
ปืนเขาจะกินหมดบ่
พี่น้องกินน้ำมาเนาะ
เออ ซุปบักมี่บายแม่เรียบเชฟกระทะใหญ่ เชฟกระทะใหญ่พี่น้อง
โอเคค่ะ ทางนี้เราพร้อม ไปกันมาทางนี้ หอม เรียบร้อย
อืม ไปที่ตำบ่แม่ตำพริกก่อนเนาะ
แม่ตำเครื่องฝักโยอันนี้ลงใส่ปรุงเครื่องก็กินได้
เออ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง
นี่ได้ที่แล้วพี่น้อง
ตำพริกบ่แม่
แม่นตำเว้ย
ปกติเขาใส่ปลาย่างบ่แม่ คำปกติ ตำซุปบักเขือ
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
อืม แต่เด็กน้อยก็สิกินซุปบักเขือดีเนาะแม่เนาะไอ้ซุปไอ้บักมี่
เฮ้ย
เซฟกระทะใหญ่อะตื่นกล้องเด้แฟนครับ
อันนี้คือบักหมี่ที่ต้มแล้วพี่น้อง
เออ ซุปบักเขือเมนู
บักมี่
เออซุปบักมี่
กินได้หมดหมู่บ้านเด้อ
คืออยากสันเดพี่น้อง โอ้ โหเบิ่งใกล้ๆแฟนคลับเบิ่ง นี่มาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ ซุปบักมี่ อืม
ขาดบ่ได้ก็คือ
ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ตามด้วย กล้วยหอมเหรอ
แม่ จบ
น้ำปลาน้ำหยังใส่บ้างไหม
ใส่แล้วค่ะ
ปลาร้าเหรอ
ใส่แล้ว
อืม อืม
อืม เห็นปะแซ่บ
เอง
อืม
ใช่ครับ
รส
อืม
นี่แหละซุปบักหมี่บ้านเฮา
อืม ของแซ่บ อื
พี่น้องซุปบักหมี่
ม สุดๆเยี่ยมเยี่ยม อืม
สิเมิดบ้านก็บ่เมิด โอเค
ขอบคุณครับ เมนู
ซุปขนุนค่ะซุปบักหมี่
ซุปบักหมี่ฝีมือคุณแม่
ป่า
กินกับ
ผักยั่วๆจ้ะ เลิศ
โย่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับแซ่บๆ
แซ่บพี่น้อง